สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่สวนผึ้งอยู่บ่อเก่าอยู่บ่อหวี อยู่ประเทศนอก ประเทศในอยู่ใต้ดินบนดินอยู่บนอากาศครับผมขอบคุณทุกทุกท่าน ขอกราบสรรพคุณด้วยความดีอกดีใจครับผมจากใจจริงครับ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรครับผมลูกชายก็ไม่ค่อยสบาย ก็เลยทำอะไร เขาทำข้าวผัดให้ลูกกินลูกกินเสร็จแล้วครับผมข้าวผัดใส่หมูแล้วก็ใส่ไข่ คนโตก็กินกินเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ต้นหอมผักชีมันไม่ชอบผมผมก็เลยไม่ใส่ ทำงานบ้านก็ก็แก่ๆครับผมไม่มีอะไรทำ ไม่อยากให้เครียดกันนะครับผมผมก็เลยทำ ไอ คอนเทนต์ตลกๆให้ดู ไม่อยากให้เครียดกันเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์ครับผมเราจะมาจริงจังกับชีวิตอะไรมากมาย ทุกเรื่องมันไม่ได้ครับผม ทำตัว เป็นผู้ชายลาล้าเหมือนผมเนี่ยเป็นคนแก่ คนแก่ลาล้าใช่อย่าไปคิด กูจะเป็นใหญ่เป็นโตอย่าไปคิดเยอะครับผมอย่าไปคิดเยอะ คิดเยอะนี่มันเครียดมันมันเหมือนกับว่าเราจะอยู่อีกประมาณร้อยปีพันปีอ่ะเราคิดเราคิดแบบเนี้ยถ้าเกิดเราคิดว่าจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าจะจะทำนู่นทำนี่ครับผม ทำได้ครับผมทำได้แต่ว่ามันต้องดูด้วยเมื่อก่อนผมก็คิดแบบนี้แหละ ผมก็คิดว่า มันจะต้องเครียดกับงานมันจะต้องจริงจะต้องจังที่ไหนได้ ไม่มีอะไรดีขึ้นสักอย่างครับผม อยู่ยังไงไม่ให้ครอบครัวทะเลาะกันตอนเช้า กลับมาหอมแก้มลูกลูกหอมแก้มแม่แม่หอมแก้มลูกพ่อหอมแก้มลูกแม่หอมแก้มลูกกอดกันอย่างเงี้ยที่บ้านผมทำประจำครับผมไอ้นี้ผมไม่ได้คอนเทนต์นะลูกผมอยู่ม หก แล้วผมยังจะขึ้นม หก แล้วผมยังหอมแก้มทุกวันครับผม ไอ้คนโตก็อยู่ป หก หอมแก้มแม่มันทุกวันนอนกับแม่ทุกวันถ้าวันไหนไม่ได้นอนกับแม่ นอนไม่หลับหรอกลูกชายผมผมก็นอนกับผมเนี่ยผมนอนกับน้องเฮียเหี่ยว เนี่ยที่นอนผมผมนอนมาหลายปีแล้ว นอนผมผมนอนคนเดียว ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาผ้าผมสั่งไอ้ผ้าพวกไอ้แจ็ค กัปตันแจ็คสเปโร่ผมสั่งภาพเชน เป็นเป็นเป็นภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายเป็นเป็นเป็นผ้า ผมจะมาติดตรงนี้แต่ว่าไม่มี แล้วผมก็จะสั่งเป็นไอ้นี้ เป็นรูปแจ็คสเปโร่หรือไม่ก็ไอ้ธงชาติอเมริกัน ไอ้ที่มันสวยๆอ่ะผืนหนึ่งประมาณร้อยกว่าผมจะมาติดตรงนี้ แล้วผมจะเอาเห็ดผม ผูกไว้ตรงนี้เลย ให้แนบตรงนี้เลยผมจะเจาะปูน ข้างบนก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็จะมีรูป จะตั้ง พระฉายาลักษณ์ของ พ่อหลวงรอเก้าบานนี้ผมจะไว้ตรงหัวนอนผม อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับผม อยู่ไหนล่ะรูปภาพไปไหนล่ะ ปองแล้วรูปภาพ ในในหลวงไปไหนอะ เอาใครเอาไปไหนอะ เอาอยู่นี่นี่ว่า มืดครับผม ไอ้ภาพนี้ผมเคยเอามารีวิว ทำประกอบเพลงของ น้องแจ๊สเสร็จแล้วเอ้ยครั้งครั้งแล้วแต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นชัดครับผมเพราะว่าผมตั้งไว้ข้างบนนี่ครับ หลวงพ่อ องค์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์นะครับผม แต่ผมลืมไปแล้วว่าเป็น ผมอ่านอ่านหนังสือไม่ออกด้วย ว่าเป็น หลวงพ่อท่านชื่ออะไรแต่พระอรหันต์ชัวร์ครับเป็นสายวัดป่าครับผม ผมเอาหัวผมเป็นการันตีเลยครับผม ใช่เดี๋ยวผมจะมาติดตรงนี้ตรงหัวนอนผม อย่าพูมายิงครับผม อย่ามาติดเหนือหัวนอนผม ข้างล่างก็จะเป็นรูปภาพห้อยครับผม ข้างล่างก็จะเป็นรูปรูปภาพห้อยแล้วก็จะมีเห็ดอยู่ตรงหัวนอนผมเหนือ เหนือขึ้นมาจากเห็ดก็จะมีรูปภาพครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพ ผมจะสั่งซื้อรูปภาพเก่าๆครับผมที่เมื่อก่อนที่ว่า ประมาณยุคเจ็ดเจ็ดศูนย์หกศูนย์อะไรพวกเนี้ยไอ้รูปภาพเก่าๆผมชอบผมชอบงาน งานศิลป์ผมผมผมชอบงานเก่า แต่ว่าผมติดตั้งอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตจะวางนี้ก่อนเดี๋ยววันนี้ยังไงผมก็ต้องติดตั้งให้ได้ เอาวางไว้บนหลังตู้ก่อนครับผม ภาพนี้เขาให้ผมมานะครับผมไม่ได้ซื้อมาเขาให้ผมมา โดย โดยความจิตศรัทธาจริงๆเนี่ยเขาให้ผมมา ปกติแล้วจะอยู่ที่วัดป่าภูบอนเป็น ภาพของ หลวงพ่อผมเองที่เป็นอาจารย์ผม ไอ้ ลูกท่านเขาให้ผมมา เขามาให้เขามาให้ถึงบ้านเลยครับแต่เมื่อก่อนที่ว่าผมนวดอยู่นั่นน่ะภาพนี้ติดอยู่ตรง ที่เรานวดอยู่เลย ถ้าเกิดเป็นศิษย์ ถ้าเป็นศิษย์เดียวกันนะครับผมจะเคยเจอภาพนี้ถ้าเป็นศิษย์รุ่นรุ่นเดียวกันหรือว่าคนละรุ่นน่ะจะมีภาพนี้อยู่ ผมก็น่าจะเป็นศิษย์รุ่นรุ่นแรกของวัดป่าภูบอนน่ะใช่ น่าจะเป็นศิษย์รุ่นรุ่นแรกที่ว่าหลวงพ่อ แต่ว่าผมได้ไม่เยอะหรอกผมได้นิดๆหน่อยพอได้ พอได้แก้ปวดแก้แก้เมื่อยแต่ว่าผมไม่ได้รับนวดนะนะผมไม่เอาเพราะว่าผมนวดแล้วไม่มีใครมานวดผมต่อ มันเมื่อยเวลาเรานวดใครถ้าเกิดเรา ผมนวดอยู่ที่นู่นนะตอนเย็นเรานวดคนไข้เสร็จ เราตอนเย็นเราเอ้ยกลางตอนเช้าเรานวดเรานวดคนคนคนไข้เสร็จตอนเย็นคนไข้กลับเราก็ผัดกันนวดมันก็จะหายปวดหายเมื่อยใช่สลับกัน แต่ตอนนี้ผมไม่รับนวดละ ผมไม่ไหวแขนผมก็ไม่ค่อยดี ไม้นวดผมยังมีอยู่ครบครับทุกทุกทุกชิ้นเมื่อก่อนผมอยู่ ผมไม่ได้โม้ผมอยู่วัดป่านั้นเขาเรียกผม พ่อหมอพ่อหมอ เขาเรียกผมอาจารย์อาจารย์ปออาจารย์ปอ ทุกวันนี้กลายเป็นเฮียปอครับผม ก่อนรายได้ดีครับแต่ว่าใช้เงินไม่รู้จักประมาณตน เดี๋ยวนี้รู้แล้วครับผมเมื่อก่อนถ้าเกิดผมใช้เงินประมาณตนนี้เดี๋ยวนี้ผม มีบ้านหลังใหญ่กว่านี้อีกมีรถยนต์ ประมาณสักแปดสิบคันแล้ว อันนี้อุปกรณ์ไม้นวดผม นี่ยังไม่ครบนะครับมีอีกเยอะ อันนี้คือว่า เสร็จแล้ว
มาเอาบันไดไม่บอก หาแล้วลูกก็เขาก็ด่าแล้วใช่ไหม
ใครด่า
เจ้าของบันไดนี่
ผมเก็บไอ้นี่เก็บลูกบวกไม่ถึงเมื่อวานไอ้พี่กัญญาเขามาซื้อลูกบวก
อยู่นู่นหมอ
แค่ แค่นี้แค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ